สวัสดีจ้าพี่น้องเราไปชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคมเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าสิคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็บ่เบาหลายยายห่างจ้ะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางอันนี้เพิ่นบอกว่าน่าจะเป็นแนวทางของแอดซันนี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะสองตัวทึ่งสี่ชุดว่าซั่นจ้าพี่น้องมาเบิ่งว่าเพิ่นให้อีหยังแน่เนาะจ้าแอดซันนี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นเข้าหกเก้าเนาะจ้าพี่น้องแอดซันนี่เนาะมาเบิ่งงวดนี้เลยเนาะค่ะเพิ่นให้มาเพิ่นมีแนวนี้จ้าพี่น้อง เพิ่นบอกว่า เก้าหนึ่ง เก้าห้า สามหนึ่ง และ สามห้า อันนี้คือสี่ชุดตรงของแอดซันนี่เนาะค่ะข้างบนอย่างเดียวเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็แคปหน้าจอจวดจาดฟาดเบิ่มไปเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะอันนี้คือแนวทางของแอดซันนี่เด้อจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดพฤหัสเนาะค่ะแอดพฤหัสเราบอกว่าสามตัวบนคือเก้าหกหนึ่งเม็ดเดียวแขนๆว่าสั่นเนาะผู้ใดมักแนวทางของแอดพฤหัสกับจวดจาดฟาดเบิ่มได้เลยเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางบนดินแผ่นฟ้าว่าสั่นสองตัวล่างเด้อค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่าศูนย์ สอง ศูนย์ สาม หนึ่ง สองและหนึ่ง สามผู้ใดมักแนวทางของบนดินแผ่นฟ้าอันนี้คือล่างอย่างเดียวเนาะค่ะพี่น้องเนาะกะจวดจาดแคปหน้าจอได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเด่นบนว่าซั่นจ้าจากแนวทางของอาจารย์จิษดาเนาะจ้ะ เอ่อหน่วยข้างเทิงว่าซั่นสามกับเจ็ดเนาะจ้างวดที่แล้วเพิ่นให้ เอ่อเพิ่นให้เข้าหกเก้าเนาะจ้ะเพิ่นให้เก้าหกออกหกเก้าเนาะพี่น้องมาตามต่อจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะพี่น้อง เพิ่นให้ศูนย์ สาม สอง สาม สี่ สาม ห้า สาม หนึ่ง เจ็ด หก เจ็ด แปด เจ็ดและเก้า เจ็ดว่าซั่นจวดจาดฟาดเบิ่มได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะผู้ใดมักแนวทางของอาจารย์จิษดาเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าไทยลางตรงๆเขาอีหลีได้พี่น้องอันนี้อย่าไปสิได้ลงให้เบิ่งเนาะจ้ะแต่ว่าหาอันเก่ามาเทียบบ่พอเนาะน่าจะเป็นน่าจะได้ลบทิ่มแล้วนะคะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าลางตรงๆเพิ่นให้ห้าศูนย์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ งวดนี้มาตามต่อพี่น้องเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่ามีศูนย์ สาม ศูนย์ หก สาม สามและสาม หกค่ะพี่น้องค่ะล่างตรงๆ ศูนย์สาม ศูนย์หก สามสาม และสามหก มักตัวใดกระจวดจาดฟาดเบิ่มได้เลยเนาะค่ะเนาะไทยลางตรงๆว่าสันผู้ใดฮู้จักซื้อเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาบอกยายไพศรีนำแน่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าแนวทางของแอดลุงลุงเนาะค่ะหวยไทยเลยหวยอีสานเหนือว่าซั่นแอดลุงลุงเราให้หยังมามาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ แล้วว่าสามตัวมีสองห้าแปด ห้าหกแปด สองตัวเพิ่นห้าแปด สองแปด ห้าสอง ห้าสี่ หกแปดและหกสามอันนี้คือแนวทางของแอดลุงลุงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางลือลั่นสนั่นเมืองเนาะค่ะเนาะแอดแอดนั่นแอดนั่นลันลาว่าซั่นบ่แม่นลือลั่นเนาะจ้าแอดนั่นเนาะพี่น้องเนาะเอ่อเพิ่นบอกว่าเด่นล่างคือหนึ่งกับสองดับล่างศูนย์กับแปดว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นก็ให้มามี เอ่อท่านเอ่อหนึ่งกับสองเด่นหนึ่งเพิ่นมีหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก เด่นสองเพิ่นมีสองสามสองสี่สองห้าและสองหกว่าซั่น จวดจาดฟาดบึมเลยเนาะจ้าผู้ใดผู้ใดงบหน่อยตัดให้หนึ่งหากับสองหาว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้ากับพิจารณาเป็นแนวทางจากแนวทางของแอดนั่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางนกตาทิพย์ว่าซั่นพี่น้องนกตาทิพย์เพิ่นบอกว่างวดนี้เด่นหนึ่งว่าซั่นหนึ่งมาแห้งค่ะพี่น้องค่ะงวดนี้เนาะหนึ่งมาแรงว่าซั่นจ้าเพิ่นว่านกตาทิพย์เพิ่นบอกว่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งห้าและหนึ่งเก้าว่าซั่นจวดจาดฟาดบึมค่ะพี่น้องมักตัวใดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดต้นใหม่เนาะจ้ะชุดเต็มสิบห้าหางว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าแคปหน้าจอเลยเนาะค่ะเนาะแอดต้นใหม่ เพิ่นมีหนึ่งสองหอดหนึ่งแปดเนาะจ้ะสองสามถึงสามห้าสองสามสองแปดสองสามถึงสองแปดเนาะจ้ะสามห้าถึงสามแปดห้าเจ็ดถึงห้าเอ่อถึงเจ็ดแปดเนาะค่ะพี่น้องค่ะการพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะผู้ใดมักแนวทางของแอดต้นใหม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ จวดจาดฟาดบึมได้เลยเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเราบอกว่า ของแอดใบหอมว่าสั่นเม็ดเดียวขอรอว่าสั่นผู้ใดมักแนวทางแอดใบหอมเนาะจ้ะ เม็ดเดียวขอรอคือเจ็ดหนึ่งหกว่าสั่น ตัวร่องเพิ่นน่าจะเป็น เจ็ดหนึ่งแปดเนาะค่ะพี่น้องหนึ่งหกก็มาแห้งเนาะค่ะพี่น้องค่ะมือนี้เนาะพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะมักตัวใดกระจวดจาดฟาดเบิ่มได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางโจบานดอนว่าสั่นจ้าเพิ่นว่า กับแนวทางของอาจารย์ท่านนี้เพิ่นบอกว่าวิ่งลูดหกเนาะจ้ะเม็ดเดียวหกสี่ว่าสั่นพี่น้องสามตัวเพิ่นศูนย์หกสี่ศูนย์สี่ศูนย์หก โจบานดอนเพิ่นบอกว่าสองแปดเจ็ดสองเจ็ดสองแปดและแปดเจ็ดว่าสั่นจวดจาดฟาดเบิ่มใดมาทั้งใดทั้งไทยและออมสินว่าสั่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มักตัวใดกระจวดจาดได้เลยเด้อจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขปลดหนี้ว่าซั่นค่ะพี่น้องค่ะ เลขปลดหนี้สิบหกตุลาว่าซั่นเนาะจ้าสามตัวบนคือ แปดศูนย์สี่ แปดศูนย์ห้า สองตัวล่างคือ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ และ ศูนย์หก โชคดีเฮงๆว่าซั่นเนาะค่ะพี่น้อง จากแนวทางเลขปลดหนี้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าของอาจารย์ธวัชชัยเนาะจ้ะ อาจารย์ชาวัชชัยเล่าให้มาแนวนี้ค่ะพี่น้อง แล้วบอกว่าเด่นห้ากับเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ลูดห้ากับเจ็ดเนาะจ้ะ มาเบิ่งสามตัวเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งสามตัวเกินเพิ่นบอกว่า ห้าแปดศูนย์ ห้าศูนย์เจ็ด ห้าแปดห้า เจ็ดศูนย์เจ็ด เจ็ดแปดเจ็ด เจ็ดเจ็ดห้าว่าสั่นสองตัวเพิ่นตัวเน้นเนาะพี่น้องเอาแต่ตัวเน้นเนาะค่ะ เอ่อเพิ่นบอกว่าเจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดเจ็ด แปดห้า และศูนย์อ่าแปดศูนย์เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะ จากแนวทางของอาจารย์ธวัชชัย เพิ่นน่าสามตัวเพิ่นน่าจะเน้นเจ็ดแปดเจ็ด เจ็ดเจ็ดห้าเนาะค่ะพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เด้อจ้าพี่น้องจ้ามักตัวใดก็จวดจาดฟาดเบิ่มได้เนาะค่ะเนาะก็ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า คนติดดินว่าสั่นจ้าเพิ่นว่า ชุดที่หนึ่งสิบหกตุลาว่าสั่น ห้าเก้า ห้าสี่ ห้าหนึ่ง หกสาม สามศูนย์ สามเก้า สามหนึ่ง และหกสี่เนาะค่ะก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะ พี่น้องมักตัวใดก็จะจาดฟาดเบิ่มได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าจังสี่ล่ะพี่น้อง ผู้ใดมักแนวทางครบรางไทยของแอรัชนกว่าสั่นเพิ่นว่า เพิ่นบอกว่ามาครบรางหนึ่งศูนย์หกเก้าว่าสั่นเนาะค่ะพี่น้อง เอ่อมาเบิ่งสองตัวเพิ่นเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าหนึ่งศูนย์ หนึ่งหก หนึ่งเก้า เก้าศูนย์ เก้าหกว่าสั่นพี่น้อง เด่นมากคือหนึ่งเพิ่นฟันหนึ่งเนาะจ้าฟันหนึ่งล่างหนึ่งศูนย์ หนึ่งหก และหนึ่งเก้าอันนี้คือแนวทางสองตัวล่างชุดเต็มของแอดรัชนกเนาะจ้ากับพิจารณาเป็นแนวทางได้ผู้ใดมักแนวทางของแอดรัชนกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้แนวทางของอาจารย์ท่านนี้วิ่งเขาดีเนี่ยจ้าเพิ่นว่าเพิ่นบอกว่าเลขปิงปองบ่ซื้อว่าอีหยังคันผู้ใดอ่านออกคอมเมนต์เข้ามาบอกยายไพศรีแหน่เพราะยายไพศรีบ่ค่อยเก่งยายไพบ่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษปานใดเนาะจ้ะงวดที่แล้วให้เด่นศูนย์มาห้าศูนย์เนาะจ้ะงวดนี้ศูนย์มากคือเก่าพี่น้องค่ะศูนย์อีหยังคอมเมนต์เข้ามาจวดจาดฟาดบึมบอกยายไพนำแน่เนาะจ้ะได้ไปหาหลอดไว้เนาะพี่น้องเนาะกะท้ายคลิปนี้ยายไพกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะที่ได้เข้ามารับชมรับฟังกะขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขหูสุขคนเนาะค่ะ ว่าจาใดที่ยายไพ่ว่าบ่ม่วนหรือว่ายายไพ่อ่านตัวเลขผิดขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะค่ะเนาะขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะกะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า